พระพุทธเจ้านางสาววิดารัตน์แซ่ลีมาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้หนูก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาเข้าร่วมโครงการอบรมจิตอาสานี้ค่ะ แล้วก็หนูก็เป็นแค่ชาวเขากลุ่มเล็กๆที่ได้รับโอกาสจากพระองค์ค่ะ ได้รับการศึกษาที่ดีค่ะ เพราะว่า แต่ก่อนค่ะ เขาจะชอบพูดว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่ 9 สวรรคตแล้ว รัชกาลที่ 10 จะไม่ชอบคนม้ง แล้วก็จะประหารชีวิตคนม้ง ไล่ชีวิต ไล่พวกหนูออกจากประเทศ หนูกลัวมากเลยค่ะ หนูกลัวว่า จะไม่มีประเทศอยู่ จะไม่มีที่เรียนหนังสือ แต่ เวลาผ่านไป พวกหนูก็ยังอยู่ดีมีสุข แล้วก็ยังมีแผ่นดินให้อยู่ค่ะ อยากให้ทุกคนในหมู่บ้านมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านหนูอยู่ ห่างแล้วก็เป็นถิ่นทุรกันดารค่ะ น้องๆที่หมู่บ้านก็ ขาดแคลนการเรียนรู้แล้วก็ ไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช้ค่ะ หนูอยากจะเรียนครูแล้วก็กลับไปพัฒนา น้องๆที่อยู่ที่หมู่บ้านให้ได้รับโอกาสที่ดีแบบหนูค่ะ แล้วก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะอยู่ดูแล ให้พวกหนูชาวม้งทุกคนมีแผ่นดินไว้อยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนเป็นคนไทย ทุกคนมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี บ้านเราเนี่ยส่วนหนึ่งความเป็นคนไทยคือ จะเป็นเชื้อชาติใดจะอยู่ตรงไหนเราก็มีความเป็นคนไทยเป็นส่วนหนึ่งครอบครัวไม่เหมือนบ้าน เมืองอื่นๆที่เขา ไปคิดว่าใครเป็นชาตินู้นชาตินี้เป็นชนกลุ่มนี้กลุ่มนั้นไม่มีหนูไม่ต้องกลัว ไม่มีใครคิดว่าหนูเป็นอื่นแล้วก็หนูก็ไม่ได้เป็นอื่นด้วยหนูเป็นคนไทย เป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังของชาติบ้านเมือง แล้วก็ การที่จะ ไปพัฒนา บ้านของเราถิ่นของเราให้ดีก็ต้องนำความรู้ นำความเข้าใจไปใช้ให้เป็นประโยชน์จริงไหมล่ะก็ขอให้สบายใจได้